โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแพลตฟอร์มหาเงินออนไลน์นะครับเข้าบัญชีธนาคารจากการขุดเหรียญคริปโตนะครับจะเอามาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับแอปที่ผมเอามารีวิวเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับจะเป็นแอปกระเป๋าเก็บเหรียญคริปโตนะครับคล้ายๆกับพวก Binance Bitazza Bitkub อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็น กระเป๋าที่เป็นค่ายเปิดใหม่เนาะเขามี ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกสามารถรับ AirDrop ฟรีนะครับก็คือมี AirDrop แจกนะครับโดย AirDrop ที่แจกตรงนี้นะครับผมก็นี่เลยจะเป็นเหรียญ AIX แบบนี้เลยนะครับแจกฟรี 1,000 เหรียญนะก็เพียงแค่เพื่อนทำการสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วก็กรอกโค้ดแค่นั้นเองง่ายๆนะครับก็จะได้เหรียญตรงนี้มาเนาะสำหรับเหรียญตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรอจนกว่ามัน list ขึ้นกระดานเนี่ยก็สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินได้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะถอนออกมาเป็นเงินได้นั่นเองนะครับแต่ก็เป็น เหรียญฟรีเนาะเป็น AirDrop ฟรีก็ถ้าเกิดใครที่สมัครเข้ามาก็กรอกโค้ดเพื่อรับเหรียญไว้นะครับแต่ว่าประเด็นเนี่ยจุดเด่นของแอปนี้มันไม่ได้อยู่ที่การแจก AirDrop ฟรีนะครับแต่มันอยู่ที่หมวด AI Trading ตรงนี้นะครับก็คือแอปนี้เนี่ยเขาเปิดโอกาสนะครับให้เราสามารถที่จะนำเหรียญคริปโตที่เรามีอยู่ในกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ USDT BNB หรือ TRX ฝากเข้ามานะครับเพื่อที่จะทำกำไรได้สูงสุดอยู่ที่ 26% ต่อเดือนเลยนะครับถ้าเกิดฝากเข้ามาเป็น USDT เนาะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์นะครับไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ <coughs> ก็ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ AIX Wallet นะครับนี่เพื่อนๆสามารถที่จะเลื่อนดูรายละเอียดได้นะหน้าเว็บนี่ก็ค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับแพลตฟอร์มตัวนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะอยู่นานนะครับเพราะว่าเขาจ่ายปันผลไม่ได้สูงเวอร์อะไรเนาะแล้วก็ดูการทำหน้าเว็บอะไรต่างๆออกมาเนี่ยก็คือแลดูละเอียดนะครับไม่ได้ ทำมาแบบลวกๆเน้นมากอบโกยกำไรแล้วก็ปิดไปนะครับเนี่ยก็ มีเพจ Facebook มีอะไร Telegram ด้วยนะครับนี่สามารถกดดูได้อันนี้จะเป็นเพจ Facebook เนาะ AIX นะครับผม แล้วก็มี ในส่วนของ X ก็มีเช่นเดียวกัน นี่ นะครับผม ก็จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับอยู่เรื่อยๆเลย แล้วก็มีเป็น Telegram นะครับตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่ม Telegram เดี๋ยวผมเปิดเข้าให้ดูนะอันนี้จะเป็นกลุ่ม Telegram นะครับเขาก็จะมีการอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆเนาะ นี่เราสามารถกดเข้ามากดจอยเข้ามาแบบนี้ได้เลยแล้วก็สามารถพิมพ์สอบถามอะไรต่างๆได้ภายในกลุ่มนี้ นะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้นะ ก็ถ้าใครที่สนใจเนาะมันจะมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่นะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงจะอยู่ตรงนี้ จะมีดาวน์โหลดของ Android กับ iOS นะก็เลือกเอานะครับก็สำหรับผมใช้ Android เนาะผมก็จะกดดาวน์โหลดที่ Android แล้วก็ติดตั้งลงบนเครื่องนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆติดตั้งเนาะก็ทำการสร้างกระเป๋าใบใหม่นะครับโดยการกรอกรหัสผ่านเนาะตรงนี้จะเป็นรหัสผ่าน6หลักสำคัญมากเลยนะครับผมก็ให้กรอกเป็นตัวเลขไปอันนี้ผมจะทดสอบให้ดูนะ ผมจะกรอกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ จากนั้นนะครับมันจะมีเป็น keyword แบบนี้ซึ่งอันนี้คือคีย์ลับนะครับแนะนำให้เพื่อนๆ save เก็บไว้ใน ที่ไหนก็ได้หรือจดไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เพื่อนๆทำตรงนี้หายเนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถที่จะเข้าสู่ระบบกระเป๋าคริปโตของเพื่อนได้เนาะซึ่งตรงนี้สายคริปโตก็น่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ผมจะ Copy ออกมาเนาะผมจะวางใส่ Notepad ไว้ก่อน จากนั้นผมจะกด next นะครับต่อมามันจะให้เราเอาคำที่เราเห็นเมื่อกี้นี้เนี่ยมาเรียงนะครับผมก็จะเรียงเลยนะครับแบบนี้ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใหม่เนาะที่เราทำการสมัครเข้ามาก็จะเห็นว่าจะไม่มีเหรียญอะไรนะทีนี้นะครับผมจะพาไปรับเหรียญที่เป็น AirDrop เนาะก็จะมาที่invite by ตรงนี้นะครับจากนั้นผมจะกรอกโค้ดนะครับซึ่งโค้ดตรงนี้หาได้ที่ใต้ล่างคลิปนะเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะกรอกโค้ดแบบนี้ได้เลยกรอกเสร็จปุ๊บกด confirm นะครับผม แล้วย้อนกลับมาที่ wallet เห็นไหมเราจะได้เหรียญฟรีมา 1,000 เหรียญละนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นวิธีการสมัครแล้วก็รับ AirDrop ฟรีง่ายๆนะก็เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูได้นะครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของการลงทุนละนะครับการลงทุนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะอยากจะสร้างรายได้จากแอปนี้เนี่ยโดยการที่ฝากเหรียญเข้ามานะครับก็สามารถกดไปที่ AI Trading ตรงนี้ได้เลยจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกเหรียญนะครับที่เพื่อนๆจะเอาไปลงทุนเนาะอย่างเช่นผมจะเลือกเป็น USDT เพราะว่ามันให้ผลตอบแทนสูงนะครับผมก็จะกรอกเลยว่าผมจะทำการฝาก 20 เหรียญ นะครับผม Payment ก็เลือกเป็น Chain BSC อันนี้ นะครับผม ซึ่ง ก็เราสามารถ ดูได้นะว่าตอนนี้เรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ นี่ตอนนี้ผมมีอยู่8เหรียญเท่านั้นเองก็ต้องเติมเข้ามาก่อนนะวิธีการเติม ก็นี่เลยนะครับผม น่าจะกดที่ QR code ตรงนี้นะครับจากนั้นก็ไปที่แอป กระเป๋าของเพื่อนแล้วก็เติมเข้ามานะครับผมพอเติมเข้ามาเสร็จเราก็จะมาลงทุนตรงนี้ นะครับสามารถถอนออกได้ทุกวันนะในส่วนของการลงทุนตรงนี้ขั้นต่ำ20 เหรียญ นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้พอเราได้ผลกำไรอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะถอนออกไปยัง กระเป๋าของเราเนาะเราก็จะกดมาที่เหรียญนี้ กดลูกศรขึ้นตรงนี้ นะครับเลือกกระเป๋าปลายทางนะผมก็จะเลือกไปที่address กระเป๋าของผมที่เป็น Bitazza นะครับ อันนี้จะเป็น address กระเป๋า Bitazza ผมเนาะผมก็จะถอนไป 8.2887 แบบนี้เลยนะครับถอนหมดเลยแล้วก็กด confirm นั้นก็ใส่รหัส6หลักนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ถอนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นปะก็ แบบนี้เลยนะครับซึ่งการถอนเงินนะครับเขาก็จะมีหลักฐานในการถอนด้วยนะก็จะเป็น BSC สแกนตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้ามาดูได้นะครับมี transaction อะไรต่างๆให้ดูเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้ก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะอยากหาช่องทาง ลงทุนนะครับมีเหรียญคริปโตอยู่ในกระเป๋าแล้วไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็สามารถเอามาฝากตรงนี้ได้นะครับรับผลกำไร 20% ต่อเดือนก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับดีกว่าทิ้งไว้ในกระเป๋าเฉยๆเนาะยังไงก็ลองศึกษารายละเอียดต่างๆได้จากคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ